ทำไมเริ่มงก็ตกแล้วอ่ะมีทุกอย่างเลยที่กูไม่ได้ใช้อ่ะแม่งเลยมีทุกอย่างที่กูไม่ได้ใช้สุดยอดไปเลยเย่มยอด Oh, Deathbox there. there. Setting up a zip line. Quite a so. Ah! We done, we done. one minute. Lock you, lock you. Wait no, minute, wait I have Deathbox there. Where did box Where

เอาข้างหลังเหรอมาจากไหนเนี่ยติดฝังประตูไว้เาจัางประตูไล่ไล่เนี่ยไม่เข้าเออไม่เข้าอินไซ e ์อินไซน์อินไซน์วันนล่ไล่อินไซ สวยเพื่อนสวยสวยกู <c oughs> ยืานตั้งนานกูยืนไว่อย่างนานเลยเพื่อนอตีหนึ่งใจหนึ่งคนเวทฟอร์เทนบังกะลอปะโหไอเพลแอปโอ้โหแอปสองเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แอปสอนไฟเตอร์สอง ได้ถ้าจะขนาดนี้แล้วก็ฟูไฟเตอร์สามไปเลยเพื่อนไม่ต้องมีการเลือกอะไรทั้งนั้นไฟเตอร์ไปเลยไฟเตอร์ในไฟเตอร์ไปอย่าไปยอมลงไปตายเพราะเราอยากจะเล่นเฟสแล้วเราจะรีบไปทำงานจัมาสเตอร์ฟิวส์ให้เสร็จจมาสเตอร์ไปยุ่อได้เลยนี่เลยเพื่อนเราจะจบกันตรงนี้จบกันตรงนี้ มาเลยวิ่นตามมาเลยตีก็ตามมาเลยไม่ตามมาหรอมาปะมาดี่มาไม่มีใครมาหรอโอ้จบแล้วสารดังใจพี่มาตายแท้เหมือนจะไม่มีใครเล่นนะ

We're Reloading. Another notch on the Watch my back. Fusey's got an upgrade. Joker, right here. Ten seconds until the ring closes. Move. Reloading. Maiden.

ไปีโะโอเ ready I'm ready ไปน่ไปนไง fellas ไ้ crafting tool องกูอิ่มมากอ่มมกอมมกะอแตอ่ะอออทับไปโน่นเหรอโอเคคือไปขวามึงจะรู้เลยว่าใครอยู่ไหนบ้างแต่มึงที่จะไปซ้ายรู้แค่ว่าต้นตีนไม่หงอน,นสุดยอดเพื่อนความคิดพวกมึงนี่จเนียสุดๆุดไอ้อไปขวาแม่งสแกนได้ครึ่งแบบ เราไปซ้ายกแกนได้หนึ่งคนเคสคริปต์ตรงนี้ไปเลยเพราะกูเดินยาวๆแน่เรื่อนพากูเดินอะไรวะเนี่ยไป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 ,ไปเอาสู That one, hey, get out. Not one clown down. I get out to ิโงโงเรียเขสองครับระเบิดรนโอะไรเนี่ยรถห้า,ส,าสิบเนดาเมจสรปีดน็อคทั้งฮิตเอันนี้ไม่รู้คืออะไรอ่านไว้มากแ,แวกระสุนต้องมากระสุนต้องมาเป็นใครไล์กันละนาวเลย แล r ว market okay okay one minute and the ring spin distance folks ทำไมกูไยนเสียงลูดไปลูดมาอยู่ข้างหลังนี่วะ another squad's been there ไอ้ซีรีส์ที่จริงกองที่ต้องออกอะเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนเป็นระเบิดหรือไม่ก็กระสุนก็ได้ ring c l o s i n in t h but she ain't far อะไรอยู่หัวกูเนี่ยแมวน่าแบบอยู่ๆกระโดดเรามาจำสแกเออจำแกสแกสแกสอะไรเนี่ย

ไอ้ Heavy Ammo หมดแล้วนะหมดแล้วนะอ่า no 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 shield ไอ้ Heavy Ammo ตั้งใจจะปลดจาน้องเฮปเปียโมอยู่ไหนหมดโอ้โหไม่มี Heavy a m m เลย replicator incoming Need heavy ammo, fellas. Heavy ammo. Đi lấy một nè. Need heavy ammo, fellas. Cú này sẽ thằng anh này. Anh đi cả hào nữa cơn. Đai tới đai, tới đai. Ok ok. เออยถ้าวิ่งไปแล้วบอกหน่อยก็โอเคไห้ม่ไปตรงนี้ I <laughs> just get those mod. last spot M no ammo Move One squad remains Now you prove your worth Go back go back go back Come back Come back come back oh, well. เฮ้ยกลับมาับเพื่อนอย่าลงไปนะมามาตายวงให้หมดมะตายวงให้หมดตายวงให้หมดตายวงให้หมดนี่บ oh, <my. S 1> ัวคิวริดเดอร์ครับ มามามาเข้าได้แค่ทางนี้มึงเข้าได้แค่ทางนี้กูรู้แค่นี้แหละมันมาไม่ได้มันเข้าได้แค่ทางนี้แหละ id, แค่นั้นแหละกู nice วิ่งออกไปตาม <to go. S 1> เพื่อนก็ตายห่ากันหมดแล้วเพื่อนโอ้ ้าวเลือเกินแต่ละตัวนี่้าวเลือเกิน <You S 1> แต่เวควสกูไม่เสร็จไอ้เหี้ยกูต้องเล่นเควสแอดกูต้องเล่นเควสแ,แอดเพื่อน่า <c oughs> ไอตัว้าวตัว5าวไปห้าพันหนึ่งแปดโอ้ยเลขสวยว่ะเก้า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 แคบจอซะหน่อย